เป็นคริสเตียนที่อยู่ในเนื้อหนังและสุดใหม่ๆนะฮะเราจะมีโอกาสถูกแทรกคื่อจะแทรกนะเพราะว่าเราจะเป็นเนื้อหนังอยางไงซาตาแนแทรกได้ครับบางครั้งซาตานก็มาหลอกเราอขอพี่น้องพรได้ไหมครับขอโทษน,นะขอเนี่ยง่ายมากนะซาตานหลอกคริสเตียนง่ายมากแค่นี้แหละแค่นี้แหละจับอยู่สักครู่หนึ่งพ่อพรจะมาทำงานยูนในชะ่ไหม ถูกเจอแบบนี้นะได้สัมผัสแบบนี้สิ่งแรกที่เขาจะคิดเนี่ยก็คือพระบิดาข้าพงศ์รักเหมือนกันใช่ไหมทั้งที่ไม่รู้ว่าใครแตะเขาผมพูดถูกไหมเราจะเข้าข้ามตัวเองเสมอนะถ้าเราเห็นอะไรบางอย่างคือรู้สึกสัมผัสอะไรบางอย่างมาแตะเราแตะไหลเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นพระบิญาโดยสุ์แท้ที่จริงแล้วถ้าหากคุณยังอยู่ในเนื้อนหนังซาตานก็มีโอกาสแตะคุณได้นะครับ แต่ถ้าหากเราเดินในวิญญาณเราเดินด้วยตัวใหม่เดินในวิญญาณเดินอยู่ในพระวิท์ซาตานไม่มีโอกาสแตะเราที่น้องจำได้นะโรมบทที่หข้อที่หคนเก่าถูกตึงแล้วกับพระวิทย์เพื่อตัวบาศจะถูกทําลายให้สิ้นไปตัวบาศจะถูกทําลายให้สิ้นไปถ้าหากเราไม่ได้อยู่ในตัวเก่าตัวอาดามตัวเนื้อหนังอีกแล้วเราเป็นมนุษย์บินมนุษย์วิญญาณซาตานแตะต้องเราไม่ได้ตัวบาศเมียนาเหนือเราไม่ได้อีกแล้ว นะครับอ่ามาถึงจุดนี้พี่น้องอยากเลิกทำบาปได้ไหมโอเคโรวมบทที่หกข้อที่หกรมบทที่หกข้อที่หกตัวเก่าของเราถูกตึงแล้วเพื่อตัวบาปจะถูกทำลายให้สิ้นไปเราก็ต้องเชื่อสิครับว่าตัวเก่าของเราถูกตึงแล้วเมื่อตัวเก่าของเราถูกตึงตัวบาปที่มันอาศัยอยู่ในตัวเก่า ก็ถูกทำลายไปง่ายนิดีเดียวทุกวันนี้เราเราคือพยายามฝืนใจบังคับใจไม่ให้ทำบาแต่ตัวเก่ามันยังอยู่นี่หรอครับเมื่อตัวเก่ายังอยู่ตัวบาปมันก็มีพลังมีอำนาจมันก็อยู่กับเราก็อยู่กับตัวเก่าของเราพี่น้องเยช่วยดวยครับตัวเก่าคือที่อยู่ของตัวบาปนะฮะตัวเก่าคือที่อยู่ของตัวาบาปรมบทที่หกข้อที่หกครับ ตัวเก่าตัวไหนต,ตัวอดัมใช่ครับถ้าเราไม่รู้จักนะครับว่าเราตายแล้วกับเีซูล2,000ปีก่อนและเราไม่รู้นะครับว่าเราเป็นขึ้นมากับพระองค์เราก็จะเป็นตัวตัวเก่าแต่ถ้าเราได้เรียนรู้นะครับว่าโอ้ขอบพระคุณพระเจ้าตัวเก่าของเราตายแล้ว2,000ปีก่อนและปัจจุบันนี้นะครับเราเป็นตัวใหม่และเราเดินด้วยตัวใหม่ทุกวันคนใหม่ในพระควิทยสุกบาเก้าครับทุกเก้านะฮะทุกคนใหม่ในพระวิทคนใหม่ในพระวิต เรากำลังเป็นคนใหม่แล้วนะฮะด้วยความเชื่อไงเราเชื่อเอาว่าเราเป็นคนใหม่แล้วทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเมื่อเราเชื่อแบบนี้ตัวเก่าก็ถูกทําลายเห็นไหมครับโรมบทที่หก้็ที่หกขออีกขอย้ำอีกครั้งนะฮตัวเก่าของข้าพเจ้า,าถูกตึงแล้วกับพระเยซูเพื่อตัวบาปจะถูกทําลายให้สิ้นไปเห็นไหมฮะถ้าตัวเก่าตายตัวบาปก็ถูกทําลายถ้าเรายังเป็นตัวเก่าตัวบาปก็ยังมีอำนาจเหนือเรา นะครับการเลิกทำบาปได้หนึ่งก็คือเชื่อว่าตัวเก่าตายแล้วและเรากำลังเป็นตัวใหม่สองนะครับก็คือเชื่อว่าเราอยู่ใต้พระคุณอยู่ใต้พระคุณอย่าอยู่ใต้พระบัญญัติถ้าเราไปทิ่จักรนะครับพรุ่งนี้วัออออนอาทิตย์นะฮะแล้วผู้นำบางท่านสอนนะครับว่าจงรักษาพระบัญญัติจงรักษาพระบัญญัติจงรักษาพระบัญญัติถ้าหาเราไปรักษาพระบัญญัติเราก็อยู่ใต้พระบัญญัติญญ พี่น้องเป็นภาพถ้าหากเรารักษาพระบัญญัติเราก็อยู่ใต้พระบัญญัติถ้าสมมติว่าผมนะครับขับรถนะฮะตามถนนผมต้องรักษากฎจราจรไหม้ถ้าไม่รักษาผมโดนชนนะนะครับถ้าหากคริสเตียนนะครับถ้าหากเรารักษาพระบัญญัติเราก็อยู่ใต้พระพระบัญญัติใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราอยู่ใต้พระบัญญัติเรารักษาพระบัญญัติเราก็ถูกสาปใช่พี่น้องทราบไหมว่าถ้าหากเรารักษาพระบัญญัติของโมเสสพระบัญญัติสิบประการ เราถูกสาปแช่งนะคารเทียบที่สาม้อที่สิบครับคารเทียบที่สาม้อที่สิบ 10. ใครก็ตามที่เอามือไปแตะพระบัญญัติเนี่ยคนนั้นก็อยู่ใต้พระบัญญัติใครก็ตามที่พยายามรักษาพระบัญญัติเขาก็เป็นเนื้อหนะียและเขาถูกสาปแช่งโอเคแบบนี้ครับหลอกพระบัญญัติคือถูกสาปแช่ง แล้วก็เป็นเนี่ยนะแล้วก็อยู่ใต้อำนาจของบาปมีสามสิ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นกับเราถ้าหากเราจะเป็นแตกพระบัญญตัติหรืออยากรักษาพระบัญญัติของพระเจ้ามีสามสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราหนึ่ง เราจะถูกสาบแช่ง2เราจะกลายเป็นเนื้อหนังท,งทันที3เราจะอยู่ภายใต้อำนาจของความบาปถามว่าทำไมคริสเตียนทุกวันนี้เลิกทำบาปไม่ได้เพราะว่าเราเป็นยนันไงเมื่อเราเป็นเนื้อหนังเราก็อยู่ใต้พระบัญญัติเมื่อเราอยู่ใต้พระบัญญัติเราถูกสาบแช่งเราถูกสาบแช่งยังไม่พอตัวบาปก็มีอำนาจเหนือนะเราดูสิครับโรมบทที่6ข้อที่14โรมบทที่6ข้อที่14นะครับ พื่อตัวบาปจะไม่มีอํานาจเหนือท่านเพราะว่าท่านอยู่ใต้พระคุณท่านไม่ได้อยู่ใต้พระรพระบัญญัติเห็นไหมครับอีกควานะึถ้าหากเราอยู่ใต้พระบัญญัติก็คือเราอยู่ใต้อํานาจของตัวบาปนี่แหละครับคือเหตุผลที่คริสเตียนส่วนมากรักษาพระบัญญัติแล้วทําให้เขาเนี่ยเชื่อความประเจ้าไม่ได้เขาทาไม่ได้ต้องสอบสวน,นไหมตามผมทางไหน สมมติว่าอัฟโรเบียนี่คือข้อบัญญัติสมมุติว่านะครับแล้วผมนะครับเป็นคริสเตียนเมื่อ,อไหร่ผมเอามือมาแตะข้อบัญญัติมาแตะข้อบัญญัติผมก็กลายเป็นเนื้อเนื้อหนังนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมได้รับนะครับจากการรักษาข้อบัญญัติผมจะกลายเป็นเนื้อหนังทันทีโรมบทที่เจ็ดโรมบทที่เจ็ครับผมแตะข้อบัญญัติเมื่อไหร่ผมต้องการจะรักษาข้อบัญญัติเมื่อไหร่ผมกลายเป็นเนื้อหนังทันที พระบัญญัติมีไว้ให้เนื้อหนังไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์วิญญาณเอเมนนะครับพระบัญญัติมีไว้ให้เนื้อหนังรักษาถ้าหากเมื่อไหรที่เราจะรักษาพระบัญญัติเราก็กลายเป็นเนื้อหนังนชัดเจนไหมโอเคประก,การที่สองนะครับผลเสียที่ตามมาก็คือเมื่อผมแตะพระบัญญัตินะครับผมก็ถูกสาปแช่งผมถูกสาปแช่งนะฮะเพราะว่าพระเจ้าทุกวันนี้ต้องการให้เราอยู่ใต้พระคุณ ไม่ใช่อยู่ใต้พระบัญญัติอีกต่อไปแล้วรวมบทที่6ข้อที่4ใช่ไหมเราไม่ได้อยู่ใต้พระบัญญัติแต่เราอยู่ใต้พระคุณนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากแตะต้องพระบัญญัติอยากรักษาพระบัญญัติคนนั้นก็ถูกสาปแช่งนะครับหนึ่งเป็นเนื้อหนังสองถูกสาปแช่งยังไม่พอนะอีกอันหนึง่งใครก็ตามที่อยากแตะต้องพระบัญญัติอยากรักษาพระบัญญัติตัวบาปก็จะมีอำนาจเหนือเขา เห็นไหมครับทาไมทุกวันนี้เราเอาชนะบาปไม่ได้เพราะว่าเราเป็นเนื้อหนังเมื่อเราเป็นเนื้อหนังตัวบาปก็มีอํานาจชนะอยู่เหนือเราพอถึงเวลาปวดเราจึงโกรธไงพอถึงเวลานะครับมีคนเอาของแถมเอาของแหลมมาแทงเราครับเราก็แทงด้วยของแหลมกลับไปคือทําลายเขานะฮะนี่แหละครับคือเหตุผลที่คริสเตียนเอาชนะบาปไม่ได้ที่ทาให้เรานะครับรักษาข้อบัญญัติไม่ได้เพราะว่า เราได้รับสามสิ่งนี้ผู้เชื่อมากมายที่วันนี้ถูกสามชัยโดยไม่รู้ตัวขอบคุณมากครับชัดเจนไหมครับหรือต้องการให้ผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งคำว่าพระบัญญัติที่รวมอะไรบ้างพระบัญญตัติคืออะไรบ้างคือพระบัญญัติของโมเสสครับและพระบัญญัติใหม่ด้วยคือพระเจ้ญญาสร้างเรานะครับมาเพื่อไม่ให้อยู่ภายใต้พระบัญญัติ ทั้งพ้อบัญญัติเดิมและพระบัญญัติใหม,คคมครรญญ่คริสเตียนไม่ควรรักษาพระบัญญัตินะคริสเตียนไม่ควรรักษาพระบัญญัติของโมเสสพระบัญญัติสิประการและพระบัญญัติของพระเยซูคริสเตียนพระเจ้าต้องให้ต้องการให้คริสเตียนเนี่ยอยู่เพื่อให้พระเยซูเป็นคนร,รักษาพระบัญญัติแท้ชัดงก็ ini, ครับพระเจ้าไม่ได้ให้เรานะครับแต่ต้องพระบัญญัติแต่พระเจ้าให้เราเนี่ยคือให้เป็นอวัยวะที่พระเยซูจะมาอยู่ในเราเมื่อพระเยซูมาอยู่ในเราพระเยซูก็ก่อร่างขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นชีวิตของกร์ก็จะมาแทนที่ชีวิตของเราเอเมนนี่ครับคือเป้าหมายของพระเจ้าที่จะทําให้คริสเตียนนะครับดําเนินชีวิตแบบใหม่เมื่อก่อนพระเจ้าให้ยิวเนี่ยรักษาพระบัญญัติแต่เดี๋ยวนี้พระเจ้าให้คริสเตียนอยู่ใต้พระคุณและให้พระเยซูเป็นคนรักษาพระบัญญัติแทนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอามือของเราไปแตะพระบัญญัติทั้งเดิมและใหม่ด้วยเราไม่มีสิทธิ แต่เพราะมัญญัตบเมื่อเราแตะเพราะัญญัติปุ๊บเราก็จะถูกสาดแช่งการเทียบทที่สามข้อที่สิเมื่อเราแตะเพราะัญญัติปุ๊บเราก็จะกลายเป็นเนื้อหนังโรง 5, 3, มบทที่7เมื่อเราแตะเพราะมัญญัติปุ๊บเราก็จะถูกอํานาจของความบาปเนี่ยครอบงำเราโรมบทที่6ข้อที่14ชัดเจนครับ ฝึกที่จะเดินกับพระเจ้าเอเมนคือฝึกฝึกเดินด้วยตัวใหม่คือการเดินกับพระเจ้าเนี่ยคริสเตียนทุกคนก็เดินกับพระเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมเราอธิษฐานเราอ่านพระคัมภีร์เราไปโบสถ์เรา ains, เรับใช้เราไปประกาศข่าวประเสริฐนี่คือเดินกับพระเจ้าแต่พระเจ้าต้องการมากกว่าน,นั้นนะพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยเดินด้วยตัวใหม่ไม่ใช่เดินกับพรนะเจ้าเท่านั้นแต่ต้องเดินด้วยตัวใหม่ด้วยทุกวันนี้คริสเตียนเดินกับพระเจ้าด้วยตัวเก่าเราจึงเลือกธรรมะไม่ได้เขาเดินด้วยตัวเก่ายังไม่พอนะ เข้าเดินอยู่ใต้พระบัญญัติรักษากพระบัญญัตินะฮะพี่น้องเห็นภาพชัดเจนไหมครับคับคอาถามเธออยู่ใต้พระคุณกับอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินี่คืออะไรอยู่ใต้พระบัญญัติคือเราทําเพื่อพระเจ้าเราต้องรักษากพระบัญญัติให้พระเจ้าให้พระเจ้าพอพระทัยแต่อยู่ใต้พระคุณก็คือพระเจ้าเป็นคนทําให้เราพระคิดเป็นคนรักแทนเราพระคิดเป็นคนอดทนนานแทนเรา พระคุดเป็นคนเมตตาสงสารอยู่ในเราแทนเราเราไม่ต้องทําอะไรเราเพียงแต่ให้พระคิดเนี่ยเป็นคนทําผ่านเราพระคิดทําผ่านเรายัางไงเชื่อเอาเชื่อเอา,อเอาโอเคปรากฏการประสบการณ์ของผมนะครับและพี่น้องคริสเตียนหลายคนที่มาถึงการที่พระคิดทาแทนแล้วพี่น้องจัได้นะครับตัวอย่างที่ผมเคยใช้ตอนที่มาดุสุขครัง้งที่แล้วคือผมนะฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ คือคือเกลียดลูกชายพูดตำตงเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนคือเกลียดเขาเขาก็เกลียดผมคือพ่อเขาลูกเี่ยเกลียดกันครับสาเหตุก็คือเพราะว่าผมบ่นผมคือแบบคือภาษาเกลียดเย่อคือตะโกนใส่เขาครับตะโกนใส่เขา้คือเขาไม่ไม่ได้สัมผัสความรักจากผมนะฮะคือพ่อแม่พี่เสียนหลายคนเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เขาก็เกลียดผมมากผมก็เกลียดเขาเมือนกเพนก็พูดอะไรเนี่ย คือบอกเขาอะไรเขาก็ไม่ฟังนะครับปรากฏว่าวันหนึ่งผมเห็นห้องเขาเนี่ยคือมันรบกุมรังมากคือแบบเขาเล่นเกมเล่นแต่เกมแล้วก็ห้องก็ไม่ไม,ไม่ไม่ทำความสะอาดนะครับคือผมเดินเดินเข้าไปแล้วก็ผมตะโกนใส่เขาบอกว่านเะนี่ยลูกทำไมเล่นแต่เกมทุกวันแล้วดูซิห้องไม่น่าอยู่เลยคือแกทําอะไรของแกคือคือพูดออกมา<อ>เยอะมากโมโหนะครับแล้วทีนี้ผมเดินออกมาจากห้องเขาผมบอกว่าพระเจ้าเอาอีกแล้ว ทำมาไปแล้วถ้าข้าพงศ์ตายเนี่ยทำไมข้าพงศ์ยังโกรธอยู่หลังจากนั้นผมก็นั่งลงที่ที่โซฟาปรากฏว่าอยู่ดีๆนะครับผมก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นแล้วก็เดินไปเอ๊ะเอ๊ะอ้าจะไปไหนนี่จะไปไหนไปไหนเดินเข้าไปในห้องลูกลูกชายพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะพูดกับลูกชายว่าเนี่ยลูกพอ่อรักลูกเนี่ยคือพ่ออยากให้ลูกเนี่ยมีสุขภาพดีคือมันฝุ่นห้องมันลบเนี่ยก็มันจะมีฝุ่นแล้วก็เราเล่นแต่เกมเนี่ยคือ ไปพักผ่อนบ้างไปเล่นข้างนอกบ้างไปหาเพื่อนบ้างเพื่อจะได้ไปแบบก็คือคือถ้าติดเกมเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมลูกชายผมทำไมครับ้องไห้้องไห้นะคือพ่อลูกขอโทษแบบคืออ้มมันเกือบแบบแบบละครเลยนะคล้ายๆกันขอโทษลูกจะไม่ทำอีกแล้วนะลูกจะคือแบบว่าจะพยายามเปลี่ยนครับแล้วผมก็เดินออกมาพอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเราทำไปได้ไง ท่้นที่เราเกลียดเขามากแล้วคือมัอนเกิดอาการทราบซึ้งมากที่เขาตอบเรามาตั้งแต่วันนั้นผมมีหวังนะมีความหวังกับลูกตอนคือต่อจากนั้นมาก็คือเราพูดกันคุยกันกับพ่อกับลูกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วผมยิ่งฝึกการเดินในวิญญาณมากขึ้นเขาสารภาพยังไงรู้ไหมครับคือตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเมื่อก่อนเนะี่ผมขอเปิดเผยแล้วว่าผมไม่เคยเชื่อพระเยซูแต่ผมโกหกกลัวพ่อจะตีผม ผมก็เลยไปโบสถ์กับคุณพ่อแล้วก็คือ,ค,อคือเชื่อบอกว่าเชื่อพระเยซูแต่แท้จริงผมไม่เคยเชื่อเพราะพ่อไม่เคยสัมผัชีวิตของพระเยซูพ่อไม่ใช่คริสเตียนผมร้องไห้เลยแบบโอ้สียใจมากครับที่เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ต่อมาผมขอโทษเขาเอาวชาแบบนี้นะคือขอโทษลูกจากนั้นเราก็มีความสัมพันธ์ทีด่ดีกันมากขึ้นจากนั้นเขาก็รับเชื่อพระเยซูเขารับเชื่อพระเยซูตอนตอนอนายุประมาณ21ปีครับ แต่ตั้งแต่เล็กจนถึง2 1เนี่ยก็คือเขาเขาลองเขาโกหกว่าเขาเป็นคริสเตียนครับ <uger> คือการประกาศกับคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับคือการสัมดงชีวิตดีกว่าได้ผลกว่าถ้าเราจะไปพูดๆดๆๆเนี่ยหรือบังคับให้เขาไปบวชบังคับให้เขาเชื่อเนี่ยอย่าไปหวังนะไม่ได้ผลครับอย่าทำอีกคือเราใช้วิธีคือการสัมดงชีวิตมากกว่าแล้วต้องใช้ออความอดทนนานด้วยครับแต่ถ้าหากเราไม่มีพระคุณทำแทนเราก็ล้มเหลวเอเมนฉะนั้นนะครับหนึ่งนะครับ กั้นแรกวิธีแรกในการเดินในฝ่ายวิญญาณก็คือเราเชื่อว่าเราเป็นคนใหม่ทุกวันสองนะครับเราเชื่อว่าเราอยู่ในพระคิต์ทุกวันนะครับสามนะครับก็คือเราพูดคุยสนิทสนมบอกรักพระเยซูสนิทในพระคิต์สนิทนะครับสนิทในพระวิต์คำว่าสนิทในพระวิต์ไม่ใช่เชื่อฟังคำว่าสนิทในพระคิต์ไม่ใช่อธิษ,รรษฐานวันละสามครั้งห้าครั้ง คำวาสนิทในพระคริสต์ไม่ใช่การถวายตัวรับใช้พระเจ้าทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำไม่ใช่ครับคำวาสนิทในพระคริสต์ก็คือการนั่งลงแล้วพูดกับพระเยซูลุกขึ้นไปทํากับข้าวก็พูดกับพระเยซูเดินก็พูดกับพระเยซูไปที่ทํางาน,นก็พูดกับพระเยซูพระพรนะครับทาความสะอาดในตึกนะฮะก็พูดกับรพระเยซูเช็ดพระเยซูคาราพระองค์รับโองเหมือนฝาบ้านนี้เช็ดให้สะอาด มือนเช็ดใจข้ามโมให้สะอาด็พูดไปนะครับคือเห็นอะไรก็พูดไปครับพูดกับพระเยซูทั้งวันนี่คือความหมายของรักบอกเอคอคือคือสนิทในพระเยซูสนิทนะครับคําว่าสนิทเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าสามีกับภรรยาใช่ไหมสามทำงานทําหน้าที่เป็นสามีที่ดีแต่ไม่เคยบอกรักภรรยานั่งกินข้าวด้วยกันครับนั่งทานข้าวด้วยกันเนี่ยไม่เคยคุยกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวภรรยาก็ทําหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีใช่ไหม ก็ทํากับข้าวอร่อยมากให้สามีนะครับแล้วก็ริมดูลูกดูแลลูกอย่างดีพอนั้งกินข้าวทานข้าวด้วยกันนะครับสองคนก็ไม่คุยกันไม่พูดกันพอถึงเวลานอนนะครับสามีก็หันหน้าไปอีกข้างหนึ่งพัญญาก็หันหน้าไปอีกข้างหนึ่งอันนี้เราเป็นกันใช่ไหมฮะเป็นไหมครับสามีพญานอนหันหน้าไปกันละข้างตอนแรกที่รักกันเนี่ยอยู่ด้วยกันปีแรกๆนะครับเือสามีกับพญาจะหันหน้าเข้ามาหากันหายใจจะจะคือแบบว่า จะเป็นยังไงจะกรนหรือว่าจะแบบคึกมีกลิ่นก็ไม่รังเกียจแต่หลังจากปีสองปีผ่านไปนะครับก็หันหลังนะฮะเริ่มมีการรังเกียจเริ่มมีการแบมงแยกชนชั้นแล้วแยกสีแล้วนะครับสำหรับคริสเตียนนะครับพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยบอกรังเะเยซสูและพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยพูดคุยกับพวกทุกวันอย่าไปคิดนะครับว่าโอ้พระเจ้าคงจะรังคาถ้าเราพูดมากไม่ครับพระเจ้าชอบ พระเจ้าชอบให้เราเนี่ยสนิทกับพระองค์และคุยกับพระองค์ทุกวันทุกเวลาทุกนาที2โครินธ์บทที่5ข้อที่7สองเรือหนึ่งเดี๋ยวก่อนครับขอเวลา1เทสโลริกาบทที่5ข้อที่17 1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ17นะครับจงพูดคุยกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอจงพูดคุยกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอน,นะฮะภาษาไทยพักแปลไม่ถูกนะครับก็คือจงอธิษฐาน อย่างสม่ำเสมอที่แปลกิดครับความจริงก็คือจงพูดคุยกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอพูดคุยอย่างสม่ำเสมอคืออะไรครับติดต่อพระเจ้าเรื่อยๆนะครับติดต่อไม่ขาดพูดคุยอยู่นั่นแหละพูดพูดคุยคุยพูดไปพูดมาครับไม่ต้องหยุดครับพระเจ้าชอบนะชอบที่เราพูดคุยกับพระองค์ยิ่งเราพูดคุยมากเท่าไหร่เรายิ่งสนิทสนมกับพระสุมากเท่านั้นใช่ไหมครับมนันก็เหมือนกันถ้าเราพูดคุยกับกับสมมติว่าสองคนเป็นแฟนกัน ไม่คุยกันเลยแสดงว่าการสนิทสนมเนี่ยความสัมพันธ์ความผูกพันเนี่ยมันจะห่างไกลแต่ถ้ายิ่งพูดคุยกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมมันก็เกิดมีความผูกพันกันมากขึ้นพระเจ้าต้องการนะครับก็คือให้เราสนิทกับพระคริสต์พระเยซูเป็นคนบอกเองแล้วจำได้ไหมครับปัญหาใหญ่ของพิเศษทุกวันนี้พระเจ้าต้องการอะไรจากเราพี่น้องทราบไหมว่าพระเจ้าก็มีหัวใจนะต้องการับของเราพระเจ้าอยากได้ความรักจากเราอยากได้หัวใจเราไอวอนโยฮาร์ ใช่พระเจ้าต้องการหัวใจเราแต่ทุกวันนี้เราไม่มีหัวใจให้พระเจ้าเรามีเวลาให้พระเจ้านิดเดียวส่วนมากแล้วเวลาที่เราใช้เนี่ยเพื่อการรับใช้เพื่อการประกาศเพื่อคริสเตจเพื่องานฟื้นฟูเพื่องาอนาสัมมนา,เพ,า,มนาเพื่อหลายสิ่งหลายอยา่างแต่เราไม่มีหัวใจไม่มีเวลาให้พระเยซูใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เรากลับใจนะฮะเข้ามาสู่การดำเนินชีวิตใหม คือสนิทในประควิตพูดคุยกับพรมบอกรักพรมเป็นประจำผมไม่รู้ว่าคือพี่น้องชาวไทยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบอกรักพรยสู์ไหมพี่น้องชาวลาวนะครับเมื่อก่อนมีปัญหา่ไตไยบอกรักสามีก็ไม่เคยบอกทีนี้จะบอกให้บอกรักพระเยซูจะทำ่องไงผมก็เลยบอกว่ามันจะไปยากอะไรแล้วทำยังไงอจาจารย์ ก็ I love you พระเยซูใช่ไหมถ้าพูดเราพูดภาษาเรามันเขินพูดภาษาไทยเขินก็ really I love you ไปเลยใช่ครับหรือไม่ก็พูดแบบคือภาษาอะไรก็ได้ที่ให้มันทราบซึ้งนะฮะครับพระเยซูกับผมรักพระองค์พระเยซูกับผมรักพระองค์ลองพูดสิพูดไปพูดไปเรื่อยๆทุกวันอาการทราบซึ้งมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมน้ำตาไหลเลยนะบางคนเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะครับ ไม่เป็นไรเรารอได้ครับ